อยู่กับปัจจุบัน ไม่ยึดติด ไม่ผลักไส ชีวิตของผู้คนหลายคน มักหมุนวนอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความคิด ความรู้สึก และความคาดหวัง ถูกดึงไปผูกพันกับสิ่งเหล่านี้ ทำให้เกิดความทุกข์ ความไม่สงบ และความวิตกกังวล อดีตเต็มไปด้วยความทรงจำ ความเสียใจ ความผิดหวัง หรือความพอใจชั่วขณะ ส่วนอนาคตเต็มไปด้วยความหวัง ความกังวล และความกลัวต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่แท้จริงอยู่ตรงหน้าในเวลาปัจจุบัน คือสิ่งที่สัมผัสได้ มีอยู่จริง และเกิดขึ้นณขณะนี้ การอยู่กับปัจจุบันจึงเป็นความจริงที่ลึกซึ้ง ซึ่งไม่สามารถแยกออกจากชีวิตที่มีสติรับรู้และไม่ยึดติด ความยึดติดเกิดขึ้น เมื่อจิตใจปรารถนาจะให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งคงอยู่เหมือนเดิม หรือต้องการให้เกิดขึ้นตามใจปรารถนา ความยึดติดเช่นนี้ไม่เพียงแต่สร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเองเท่านั้น แต่ยังทำให้การรับรู้ต่อสิ่งรอบตัวถูกจำกัดและบิดเบือน การพยายามยึดสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกหรือภายในใจ เป็นเหมือนการพยายามจับน้ำที่ไหลผ่านมือ ความพยายามนั้นไร้ผล และทำให้จิตใจเหนื่อยล้า เมื่อความไม่พอใจหรือความเสียดายเกิดขึ้น ก็ยิ่งทำให้ใจว้าวุ่น ในทางตรงข้าม การผลักไสหรือไม่ยอมรับความจริง ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความทุกข์ เมื่อเหตุการณ์หรืออารมณ์เกิดขึ้น แต่จิตใจพยายามขับไล่ ไม่ยอมรับหรือไม่ต้องการเผชิญหน้า ผลลัพธ์คือความขัดแย้งภายใน ความโกรธ ความกลัว ความวิตกกังวลเกิดขึ้นทันที ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากเหตุการณ์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยความไม่ยอมรับ การผลักไสสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติของชีวิต จึงสร้างความทุกข์ซ้อนขึ้น การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงการละทิ้งอดีตหรืออนาคต แต่คือการรับรู้ความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ รับรู้ทั้งอารมณ์ ความคิด และสภาพแวดล้อมรอบตัวโดยไม่ตัดสิน ไม่ยึดถือและไม่ผลักไส ความสงบใจเกิดขึ้น เมื่อจิตไม่ได้ถูกดึงไปข้างนอกด้วยความปรารถนา ไม่ได้ถูกผลักไปข้างในด้วยความไม่ยอมรับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะถูกรับรู้ตามความจริง และการรับรู้นั้นไม่สร้างความขัดแย้งหรือการบีบคั้นใจ ชีวิตที่ไม่ยึดติดและไม่ผลักไส เป็นชีวิตที่มีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง ทุกอารมณ์และเหตุการณ์ถูกมองเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ยึดถือเป็นตัวตนหรือความหมายของชีวิต การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เกิดความสงบ แม้เหตุการณ์จะรุนแรงหรือไม่เป็นไปตามความคาดหวังของจิตใจ การรับรู้และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเปิดใจ ไม่สร้างภาระทางอารมณ์ และความทุกข์ลดลงทันที ผู้คนจำนวนมากมักมองว่าการพยายามควบคุมอดีตหรืออนาคต เป็นหนทางที่ทำให้ชีวิตมั่นคง แต่ความจริงแสดงให้เห็นว่า ไม่มีสิ่งใดที่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด อดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และอนาคตยังไม่เกิด การต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้จึงเป็นการต่อสู้กับลม ผลลัพธ์คือความเหน็ดเหนื่อยและความทุกข์ที่เพิ่มขึ้น การอยู่กับปัจจุบันคือการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การไม่ยึดติดไม่ผลักไส คือการวางใจในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่บังคับให้สิ่งนั้นต้องเป็นไปตามใจปรารถนา อารมณ์และความคิดที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบัน ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวตนหรือความจริงของชีวิตทั้งหมด ความโกรธ ความทุกข์ ความสุขหรือความพอใจ เกิดขึ้นและดับไปเหมือนคลื่นในทะเล จิตที่ไม่ยึดติดและไม่ผลักไสจะอยู่กับคลื่นเหล่านี้อย่างสงบ รับรู้การขึ้นลงโดยไม่ถูกพัดพาไปตามแรงของคลื่น การรับรู้เช่นนี้ไม่สร้างความทุกข์ซ้อน เพราะไม่ได้พยายามยึดหรือขับไล่ แม้การอยู่กับปัจจุบันจะฟังดูง่าย แต่การรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าด้วยความเป็นกลางนั้น ลึกซึ้งและละเอียดอ่อน ทุกอารมณ์ ความคิด และปรากฏการณ์ทางร่างกาย ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ การไม่ยึดติดกับสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ และไม่ผลักไสสิ่งที่เกิดขึ้นตามความรู้สึกต่อต้าน ทำให้ใจสงบและมีความยืดหยุ่น สามารถเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ตกอยู่ในความทุกข์ ในมิติของชีวิตประจำวัน การอยู่กับปัจจุบัน หมายถึงการรับรู้และเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ภายนอก หรือความรู้สึกภายใน การตระหนักถึงความจริงว่า สิ่งที่เกิดขึ้น คือสิ่งที่ต้องเกิด การยอมรับโดยไม่ยึดติดและไม่ผลักไสทำให้เกิดความชัดเจนในการรับรู้ การกระทำต่อสิ่งต่างๆ จึงเป็นไปอย่างสมดุล ไม่รีบร้อนและไม่ลังเล ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้การใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความสงบและความสุข แม้สิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนแปลง ความเข้าใจว่า อยู่กับปัจจุบัน ไม่ยึดติด ไม่ผลักไส เป็นการชี้ให้เห็นถึงความจริงของชีวิต ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติ การยึดติดทำให้เกิดความทุกข์ การผลักไสทำให้เกิดความขัดแย้ง การรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบัน โดยไม่ผูกพันและไม่ต่อต้าน คือหนทางที่ทำให้ใจสงบ และเห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจน ผู้ที่เข้าใจและอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง จิตใจจะไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก หรืออารมณ์ภายใน และความสุขที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดนอกจากการรับรู้ และยอมรับสิ่งที่เป็น